สวัสดีค่ะ คุณครูใบเฟิร์นนะคะ หน้า 76 ค่ะ เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทบทวนความสัมพันธ์ของหน่วยวัดน้ำหนักกันก่อนเนาะ เขาบอกว่า 1 กิโลกรัมเนี่ยมี 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าข้าวสารหนัก 4 กิโลกรัม 8 ขีดเนาะ 4 กิโลกรัมนะคะ 4 คือตรงนี้นะ แต่เราจะเขียน 4 เลยไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่า 4 กิโลกรัมกับอีก 8 ขีดนะคะ ดังนั้นเรานับไปค่ะ 4 กิโลกรัมกับอีก 8 ขีดเนาะ ตรงนี้คือขีดที่ 5 ค่ะ ขีดที่ 6 ขีดที่ 7 ขีดที่ 8 ดังนั้นเราต้อง เขียนเข็มเขาไว้ตรงนี้เนาะ ก็คือ 4 กิโลกรัม 8 ขีดนะคะ 4 กิโลกรัม 8 ขีดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ถั่วเขียวหนัก 3 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ เราจำได้ไหมคะว่า 1 ขีดมีค่าเท่ากับกี่กรัมคะ 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 100 กรัม ดังนั้น 500 กรัมคือกี่ขีดคะ 100 กรัมคือ 1 ขีด 500 กรัมก็จะเป็น 5 ขีดเนาะ 500 กรัมหรือ 5 ขีดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราต้องวาด 3 กิโลกรัม 5 ขีดเนาะ 3 กิโลกรัมคือตรงนี้ค่ะ แต่เราจะวาดตรงนี้ไม่ได้ เราต้องบวกไปอีก 5 ขีดเนาะ เราก็นับไปค่ะ 1 2 3 4 5 ก็คือตรงนี้ ดังนั้น 3 กิโลกรัม 5 ขีดก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เราก็วาดเลยนะคะ 3 กิโลกรัม 5 ขีด หรือ 3 กิโลกรัม 500 กรัมค่ะ ข้อ 3 นะคะ ป๊อปคอร์นหนัก 600 กรัมค่ะ 100 กรัมคือ 1 ขีด ดังนั้น 600 กรัมก็กี่ขีดคะ ก็เป็น 6 ขีดเนาะ เราก็นับไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ดังนั้นเราก็วาดให้ตรง 6 ขีดนะคะ เราก็วาดไปเลยค่ะ ให้ตรง 6 ขีดเนาะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ กระเทียมหนัก 450 กรัมนะคะ 100 กรัมคือ 1 ขีด 450 กรัมก็คือ 400 บวกกับ 50 กรัมนะคะ 400 กรัมได้เป็น 4 ขีด 4 ขีดกับอีก 50 กรัม หรืออีกครึ่งหนึ่งนั่นเองเนาะ ก็คือ 4 ขีดครึ่งนะคะ เราก็นับไป 1 2 3 4 ตรงนี้คือ 4 ขีดใช่ไหมคะ ครึ่งของระหว่าง 4 ขีดกับ 5 ขีดก็คือตรงนี้ ตรงช่องกลางๆนี้เนาะ ดังนั้นเราก็วาดค่ะ ตรงนี้คือ 450 กรัมค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ไก่อบหนัก 1,000 กรัม เราจำได้ไหมคะว่า 1,000 กรัมเนี่ยมีค่าเป็น 1 กิโลนะคะ ดังนั้นไก่อบ 1,000 กรัมเป๊ะๆเลย เราก็วาดไปตรง 1 กิโลเลยค่ะ ข้อ 6 นะคะ มะม่วงหนัก1กิโล8ขีดนะคะ1กิโลก็คือตรงเลข1ตรงนี้นะคะ แต่เราต้องบวกมาอีก8ขีดค่ะ ตรงนี้คือขีดที่ 5 ใช่ไหม ขีดที่ 6 ขีดที่ 7 ขีดที่ 8 ดังนั้นมะม่วง1กิโล8ขีดก็คือตรงนี้เลยค่ะ1กิโล8ขีดค่ะ ค่ะสำหรับหน้า 76 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ